โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ขึ้นได้ไม่สับดินไม่ได้ มาพ่อเจอพ่อ
เฮ้ย ไหนข้าวโพด
พ่อ
ใครจะกินผักบ้าง
อันนี้
ใครกินผักเป็น
ต้มข้าว พี่โฟก ยำยำยำ
ไหนดูดิหมามาขอดูหน่อย โอ้หนอนจิ๋ว เอาปล่อยไว้ตรงต้นไม้เลย
รักจังอ่ะ
Sorry ass DJ.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่โฟกทำอะไรอ่ะ
อะไรครับหนอนครับ
ไหนหนอน เฮ้ย เฮ้ย มีหนอนด้วย นี่ไง นี่ไงเขากระดุกกระดิกอยู่เห็นไหม
เขาเป็นลูกอ่อนเหรอ
เฮ้ย พี่โฟกไปเจอมันที่ไหนครับ
ผลไม้ ชนิดหนึ่งครับที่มันเป็นลูกวงกลมอะไรก็ไม่รู้จับได้เปล่า
ไม่ต้องจับเขาหรอกพี่พอสเดี๋ยวเขาตัวเล็ก เอาไปปล่อยบนต้นไม้ดีกว่าไหมพี่โฟก
มาตัวเอง
ไหนดูดิหมามาขอดูหน่อย โอ้หนอนจิ๋ว
หนอนพันธุ์อะไร
น่าจะเป็นหนอนผีเสื้อแหละ งั้นเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยเขาอยู่ในไหนดี เอาปล่อยไว้ตรงต้นไม้เลย
ที่อยากจับ
อ่ะโอเค ให้เขาไปกลับบ้านไปนะ
น่ารักจังอ่ะ
อ๋อ น่ารักเหรอ
เขาตัวเล็กมาก เอาอย่าเอามาตรงนี้มาเป็นมด
พี่เวียกลัวมันโดนมดกัดเหรอ
อะไร
พี่พอสทำอะไรอ่ะ พอสจะเป็นลิงเหรอ
มันแบบนี้
เอาของโฟกมันไม่ไปเลยเพราะโฟกขายาวนะ อึ๊บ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  โอ้โห ว้าว โอ้ยตาเฟียสอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
มันร้อนน่ะ มันร้อนน่ะ อะไรมันร้อนน่ะ
อ๋อ มันร้อนใช่ไหมลาวมันร้อน นี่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 
ร้อนอ่ะ
โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย โอ้เด็กๆกำลังทำอาหารกันเหรอ ไหนขอดูซิพี่พอสกับพี่เฟียสทำอาหารอะไรกิน อุ้ยพี่เฟียสอันนี้มันข้าวโพดต้มหินนี่ <laughs> เอาใส่หม้อไฟไปเลยนะครับ กดปุ่มแล้วกดปุ่มกดปุ่ม
ม้าข้าวปลาทอด
อุ้ย อันนี้คืออะไรครับ
ข้าวปลาทอด
โอ้โห อันนี้เมนูนี้น่ากินน่ะ เหมือนปลาแซลมอนเลยอ่ะ มีบรอกโคลีด้วย เอาทำไมอ่ะเฟียสไม่ชอบกินปลาเหรอ
ดูที่ประเทศอันนี้ได้เยอะเกิน
อ๋อ ของเฟียสทำน้ำซุปข้าวโพดอยู่นะครับ ใครจะกินผักบ้าง
อันนี้
ใครกินผักเป็น
ต้มข้าว พี่โฟก ยำยำยำ
โอ้โห
ยำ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 กินข้าวยำ เดียว
โอ้ใส่อะไรใส่หินไปเพิ่มอีกแล้ว <laughs>
มา พอ
ว้าวนี่มันไข่ดาวนี่โอ้โห ขอไข่แดงสุกๆนะครับ
ครับ
ไข่ดาวสุกหรือยังนะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เราต้องใส่จานนะจานอยู่ไหนเอ่ย
นี่อาจารย์ครับนี่ไง
โอ้ใส่หม้อมาเลย <laughs> โอ้โหไข่แดงใส่หม้อหุงข้าวนะครับอ่ะใครจะกินใครจะกินใครจะกินเจ๊กินเปล่า
ไม่มาร้อน
อ๋อมันร้อนต้องเอาไปทอดอีกเหรอ
ต้อง
ไหนของเฟียสเสร็จหรือยังนี่มารอกินของเฟียสอยู่นะ
ไม่ กินของพอส
เอาจะกินหมดเลยกินของทุกคนเลย
ข้าวผัดปู
โอ้ข้าวผัดปูใส่บรอกโคลี่ใส่ผักกาดด้วยนะ มาม่าจะกินแล้วนะ ว้ายอร่อยมากเลยมาม่าอยากกินผลไม้อ่ะพี่โฟก
เดี๋ยวพี่ฟอกไปหาให้อยู่ในนี้มีผลไม้เต็มเลย
ฮะจริงเหรอ ไหนอะคะผลไม้
ตรงนี้คือดินวิเศษ
อุ้ยตรงนี้มีรถอะไรเต็มเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โหมีรถแม็คโครด้วย
มาพอช่วย อันนี้คือที่เก็บผลไม้
พี่พอสพี่พอส พี่พอสครับช่วยมาม่าหาผลไม้หน่อยมาม่าอยากกินผลไม้
มาดูมาพอเจอพ่อ
เฮ้ยไหนข้าวโพด
โพด
โอ้โหเจอข้าวโพดแล้วหนึ่งฝักนะครับ
เฮ้ยเจอนี้แล้ว
อ่ะเฮียโฟกเจออะไรอะ อะไรอะมะเขือเลยเหรอ มะเขือ
อันนี้น่าจะใหญ่แน่เลย
เฮ้ยอันนี้อะไรอะ โอ้โหเจออะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้องุ่นมีองุ่นอยู่ในดินด้วยนะ
เฮ้ยเจออะไร
ไหนพี่พอเจออะไรอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อมีสตรอเบอรี่ด้วย
นี่ตอรี่กับพอส
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ส้มเก็บ
มะเขือเทศไงอันนี้มะเขือเทศนี่ตรงนี้มีผักด้วย
นี่ตอรี่
มีผักอยู่ตรงนี้ตกอยู่ตรงนี้
พอไม่เอาอ่ะ
เอ้าทำไมพ่อไม่ชอบกินผักหรอ
มันน่าเกลียด
ไปหาเฟียสดีกว่าเดี๋ยวให้เฟียสไปทำอาหารให้เรากินนะ
เพียร ครับมาหาในนี้ได้เปล่าไม่ได้ครับอารมณ์ก็ต้องมีนี้เหรอ
อ้าว อันนี้ตัวอะไรรู้เปล่า ตัวอะไรครับ
มัน
อันนี้คือตัวปลาหมึกพี่เฟียสช่วยปลาหมึกใส่นี่ได้เปล่านี่ไงนี่ไง อ่ะลองดิลองดูดิเอ้าอะไรตกแล้ว เอาไหม ว้าย เอาจิ้มอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> อ่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ได้เกียร์
อ้าวจิ้มไว้เลยเหรอ
บ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs>
ต่อ
อ้าวล้อติดทรายเหรอ ไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้
โอ้โหเท่เลยอ่ะโอ้โห
ไม่ตักไม่ได้
ตักได้ไหม อึ๊บ โอ้โห
มันตักไม่ได้
ตอนนี้มีเฟรนช์ฟรายมาเสิร์ฟแล้วนะเด็กๆใครอยากกินเฟรนช์ฟรายบ้าง นี่อ่ะมามาป้อนเฟียนะ นี่โอ้โห อ้าม อ้าม พี่โฟกดูนี่สิมาม่ามีวงกลมด้วยมันคืออะไรครับ
มันคือที่กระโดด นี่เสียยากนี่ แล้วก็ นี่คือจุด
นี่โอ้โห มันไกลไปไหม โอ้โห โอ้
ตัด
มาพี่เฟียสเรามาต่อช่วยกันเลยนะทำเป็นพีระมิดสูงๆเลยนะ
ไหวเล่นด้วย
เฮ้ยมันไม่เห็นเป็นพีระมิดเลยอ่ะมันเป็นทรงแปลกๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สีม่วงไหม
ไปสีม่วง
สีม่วงใส่ลงไปแล้วสีแดง อันนี้ไหม
มา
เอาสีส้มกับสีเหลืองสลับกันไหมครับ
พอไหน
โอ้โหมีอาหารมาเสิร์ฟแล้วด้วยโอ้โห ดีจังเลย
ยำยำยำ
<laughs> โอ้โหอร่อยเลยใช่ไหมครับ
ขอเอาไปทิ้งหน่อย มา
เนี่ยเหรอของมาม่าเหรอ พี่เฟียสมันกินได้จริงๆเปล่าอ่ะเฟียสครับ
กินได้
<laughs> ทิ้งไปแล้ว นี่พี่เฟียสเราต้องใส่เป็ดลงไปตอนสุดท้ายด้วยเพื่อปิดไม่ให้มันตกนะครับ นี่โอ
มันไม่มีเป็ด
้
เรือของเรือมี
อุ้ย อุ้ย อุ้ยหินเด้งได้ด้วยอ่ะเออเจ๋งพี่โฟก ว้าว โอ้โหพี่พอสอันนี้อะไร robot สีแดงอีกแล้วเหรอ
ตัวโรบอท
นี่เด็กๆเล่นเสร็จแล้วเอามาช่วยหม่าม้าเก็บกันก่อนดิอย่าเพิ่งกลับนะพี่พอสเอาตะกร้ามาเร็วช่วยหม่าม้าเก็บหน่อยนะ นี่ไงนี่ไงหม่าม้าเก็บก่อนนะเนี่ย นี่ นี่โอ้ โหน่ารักมากช่วยหม่าม้าเก็บทุกคนเลยอ่ะเฮียโฟกก็มาช่วยแล้ว เหลือใครยังไม่มาช่วยหม่าม้าเก็บนะ
พอส
พอไม่มาช่วยกันเลยพี่พอสไปแอบเล่นอะไรอะอยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวพวกไปด้วยอ่ะ
โอ้ใกล้เสร็จแล้วอยู่ตรงนั้นอีกตรงนึงเร็วๆข้างหลังเฮียโฟกเต็มเลย พี่พอส อู้งานอะกินแต่น้ำมาไม่ยอมช่วยเฮียเขาเก็บเลยนะ โอ้โหเก็บลูกบอลด้วยนะครับนี่
พอสเป็นคนที่ทำไมพอสไม่เก็บนะ
ใครเป็นคนเทนะลูกบอลถังเนี้ย
พอส
พี่พอสไม่ช่วยเฮียเก็บเลยเหรออะช่วยเฮียเก็บหน่อย โอเคพวกเราตอนนี้เก็บของเล่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะโอเควันนี้พวกเราก็ทำภารกิจ
เสร็จเรียบร้อยเลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย